สวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้คือเรากำลัง สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับอยู่เกมเดิม Ragnarok Origin อีกแล้วครับวันนี้ผมกำลังจะมาล่าบอสมิเทสนะฮะก็ ระหว่างนี้ว่างๆนะครับก็เลยคิดว่ากูเอาอีกแล้วฮะจะสุ่ม <laughs> ระหว่างสุ่มระหว่างรอบอสครับขอสุ่มหน่อยได้ไหม สุ่มหน่อยได้ไหมสัก10 ครั้งไป10 ครั้งไปเอาได้กรอบหรอโธ่มันของไม่ดีเลย ทีเพิ่มหนึ่งที กรอบสุดจัดประหลัดบอกแล้วก็ทีเพิ่มอีกหนึ่งที ของแต่ละอย่างอย่าน้ำตาไหลน้ำตาเคล็ด ไปหมด ไปหมด โอ้โห ไม่มีชุดเลยไม่มีชุดเลยทุกคนไม่มีเลยไม่มีเลยครับผม เดี๋ยวต้องเจอหน้าบอสก่อนนะทุกคนนะ แล้วบอสเหลือกี่ทีวะ บอสเหลืออยู่2 นาทีทันอยู่ทันอยู่เดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลยเปิดไปเลยครับอย่าไปซีเรียสครับเปิดไปเลยฮะ โอ้โหแล้วมันไวมากมันไปไวมากแป๊กแป๊กแป๊ก โอ้โหได้ตั๋วหนึ่งได้อีหนึ่งก็แป๊ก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 เอ้ยได้อะไรเนี่ยซูชิโร่ ได้ซูชิโร่เหรอ ซูชิโร่คืออะไรงงงปั๊บเขาให้ฮะ แล้วก็10 ทีทีเผลอหนึ่งทีแล้วมันไม่ได้อะไรเลยพอ10พอหนึ่งอันมันได้ หนึ่งอันไม่ได้แล้ว เอ้ยซุป เอ้ย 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 เอ้ยโอ้เสียว เสียวมันเสียวกันเนี่ย บุ้งไม่ได้เลยสักอย่าง เหรียญทองมีสามมาขอไม่เอาดีกว่า หยอกหยอกเอาเลยหนึ่งทีหนึ่งทีแล้วมันได้เฉยเลยแล้วมันเนียนนี่ครับ อารมณ์จอไปหนึ่งที แล้วทีนี้เราก็พอได้เราต้องหยุดก่อนทุกคนว่าเซิร์ฟเวอร์มันจำว่าเราได้แล้วนะครับถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์จำแล้วเราได้แล้วเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่มันจะได้อีกมันจะยากกว่าเดิมนะครับบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกมาตั้งหลักก่อนนะครับมาตั้งหลักแป๊บหนึ่งแล้วก็พอเซิร์ฟเวอร์มันงงๆเนี่ยให้เราเข้าไปอีกรอบหนึ่งทุกคนนะครับแล้วก็ต้องเข้าเบาๆด้วยนะอย่าเข้าดังเพราะว่ามันจะรู้ว่าเรารู้แล้วทีเนี้ยนะครับแล้วก็ค่อยๆกด หนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้ซองแล้วก็ไม่ได้ก็ทีเพิ่มโหแล้วมันได้แค่นี้ เราต้องได้อะไรบ้างนะทุกคนมีโอกาสจะได้มอไซค์แล้วก็ชุดที่แต่ผมไม่ได้เลยยังไงกันเรามันซ้ำด้วยกูเหลือจะเชื่อ ฮ่ายายา พอหอมปากหอมคอครับ หอมปากหอมคอตัวเองเนี่ยมันสนองตัณหาตัวเองผมอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปล่าบอสก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันทีใน part หน้านะทุกคนนะ บ๊ายบายครับผม เอ้ยลืมเลยฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยครับ <laughs> จะลาอีกแล้วจะลาอีกแล้วโทษทีฝากกดไลค์ sub ด้วยครับแล้วยังไงก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะทุกคนว่าจะมีเกมอะไรลงต่อไปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับสุดท้ายมีอะไรก็ คอมเมนต์มาให้ทุกคนเดี๋ยวเจออีกทีใน part หน้าครับผมบ๊ายบายครับ